งั้นวิธีที่ง่ายๆง่ายอย่างยิ่งเลยนะ เวลาจิตเราฟุ้งซ่านหรือจิตเรามีโมหะมืดมัว ดูอะไรไม่รู้เรื่องสับสนไปหมดเนี่ยไม่ต้องคิดว่าจะแก้ยังไงนะไม่ต้องคิดรู้ว่าจะแก้ไขยังไง จิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านจิตมีโมหะมืดมัวนะรู้ว่ามืดมัว แล้วก็รู้ทันเข้าไปที่จิตของตัวเอง จิตไม่ชอบความฟุ้งซ่านจิตไม่ชอบความมืดมัวจิตอยากได้ความสงบจิตอยากได้ความสว่างแจ่มใสนะ รู้ลงไปนะ จิตมันยินดีข้างหนึ่งมันยินร้ายข้างหนึ่งนะ มันยินร้ายกับความไม่สงบ ยินร้ายกับความฟุ้งซ่าน มันรักใคร่ยินดีในความสงบนะ ในความไม่ฟุ้งซ่านในความสงบในความ สว่างแจ่มใสอะไรนะมันมีความยินดีมีความยินร้ายเกิดขึ้น เมื่อเกิดความยินดียินร้ายนะจิตก็จะยิ่งดิ้นรนทำงานมากขึ้น นะ แทนที่จิตจะสงบจิตกลับทำงานมากขึ้น อย่างเวลาเราภาวนาแล้วจิตเราไม่สงบนะเราพยายามจะให้สงบนะ ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้มันยิ่งฟุ้งซ่าน นะ ไอ้ตรงที่อยากทำแล้วก็ดิ้นรนทำนั่นแหละมันทำให้ฟุ้งซ่านมากขึ้น แต่ถ้าเราตัดที่ต้นตอของมันเรารู้ นะ จิตฟุ้งซ่านเราไม่ชอบ รู้ว่าไม่ชอบ ความไม่ชอบดับจิตเป็นกลาง พอจิตเป็นกลางนะความฟุ้งซ่านมันทนอยู่ไม่ได้แล้วมันดับขาดสะบั้นทันทีเลย จิตมันเป็นกลางได้มันตั้งมั่นอัตโนมัติอยู่แล้วล่ะ มันตั้งมั่นมันเป็นกลางขึ้นมา ก็เอื้อให้เกิดปัญญา ปัญญาทำหน้าที่ตัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปอย่างความฟุ้งซ่านเนี้ย พอความฟุ้งซ่านเกิดสติรู้ทัน จิตตั้งมั่นจิตเป็นกลางจะเกิดปัญญา ปัญญาก็ตัดความฟุ้งซ่านขาดสะบั้นออกไป จิตก็ตั้งมั่นสงบเด่นดวงอยู่ เพราะงั้นไม่ต้องพยายามทำจิตให้สงบไม่ต้องทำจิตให้ตั้งมั่นนะ ให้รู้ทันเวลามันไม่สงบเวลามันไม่ตั้งมั่น พอรู้ทันแล้วสังเกตลงไปจิตยินดีให้รู้ทันจิตยินร้ายให้รู้ทัน ถ้าเราถอดถอนความยินดียินร้ายเสียได้นะ ความดิ้นรนปรุงแต่งของจิตมันก็หยุด จิตมันก็สงบ ตั้งมั่นเด่นดวงเป็นกลางนะ ง่ายนะ ง่ายมาก แต่ถ้าเราไม่รู้วิธีโอ้ยากนะ อย่างจิตเราฟุ้งซ่านนะ ไปนั่งสมาธิไปเดินจงกรมเมื่อไหร่มันจะสงบ นะก็ฝึกสมาธิก็ฝึกกันเป็นสิบสิบปีแล้วถึงจะชำนิชำนาญ ไม่ทันนะไม่ทันกิเลสของคนรุ่นนี้ เพราะอาศัยสตินะ รู้ทันลงไปจิตฟุ้งซ่านรู้ทัน จิตยินร้ายต่อความฟุ้งซ่านรู้ทัน แล้วจิตจะสงบเองตั้งมั่นเอง อันนี้คือการใช้ปัญญานำสมาธิแต่ตอนที่หลวงพ่อหัดนะ หลวงพ่อใช้สมาธินำปัญญา เพราะยุคนั้นไม่ได้ยินครูบาอาจารย์องค์ไหนสอน เรื่องปัญญานำสมาธินะ ไปที่ไหนก็มีแต่เรื่องหายใจเข้าพูดออกโธไม่ก็พุทโธพุทโธอะไรอย่างเงี้ย